ทุกคนคะวันนี้นะคะ เราก็มาที่สวนของเรานะคะ มาตกปลาแล้วก็ปิกนิกกันนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ เราก็มาที่สวนของเรามาตกปลามากับสาวน้อยสุดสวยค่ะ แล้วก็ขนมเยอะแยะมากมาย มาเป็นกำลังใจให้คุณสามีแล้วก็หลานชายนะคะ เจ็บอะไรคะ อันเนี้ย ว้าว ได้ปลาแล้ว เย้ ฮู้ฮู้ ได้ปลาแล้วค่ะทุกคนปลานิลนะคะ หลานชายเก่งมากๆเลย วันนี้เรามากินหมูกระทะกันอีกแล้วนะคะ นี่
ไม่ติดอะไรเลยเหรอน้อง
กินหมูกระทะกันอีกแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็เตรียมของแล้วเรียบร้อยนะคะพรุ่งนี้เราจะทำอาหารไปวัดกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาเปลี่ยนกล้องวงจร ที่บ้าน เสียอีกแล้ว กลับมาบ้านนี่คือเสียตลอดเสียทุกอย่าง
คนพ่อกำลังจะทำ แท้งน้ำนะคะที่บ้าน เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จนะเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ก็ตีกรอบแล้วก็เดี๋ยวพ่อก็จะทำเทพื้นนะคะสำหรับวาง แท้งน้ำตรงนี้นะคะ2แท้งเป็นแท้งเก็บน้ำ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ นะคะทุกคนเราก็จะทำเครื่องกรองน้ำนะคะ คือที่บ้านอองอะน้ำไม่ดีก็เลยจะพ่อนะคะก็เลยจ้างคนมาเพื่อที่จะทำ ถังแล้วก็ที่กรองน้ำไว้ใช้เองนะคะเพราะว่าน้ำที่เชียงรายบอกเลยทุกคนน้ำไม่ค่อยดีนะคะแล้วเราอยู่บ้านที่ออกมาจากตัวจังหวัดเชียงรายนะคะแล้วก็คือมันไม่ใช่น้ำประปาของกรมประปาค่ะ น้ำมันก็จะมีคราบนิดหน่อยนะคะก็ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะแต่ก็ไม่สะอาดมากเพราะฉะนั้นเราต้องทำที่กรองน้ำไว้ใช้เองนะคะ นี่ก็ มาอัปเดตให้ดูนะคะนี่ก็ทำมาประมาณ3วันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จนะคะจะเป็นยังไง นี่นะคะทุกคนเรามาซื้อทรายคือพ่อจะทำที่กรองน้ำอย่างที่อองบอกทุกคนไปแล้วก็มาซื้อหินซื้อทรายนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอองจะเอาทรายทั้งหมดนะคะใส่บนรถน้าของอองนะคะเพราะว่า <laughs> อองกลัวรถของอองเสียนะ <laughs> คุณน้ามาช่วยคือใจดีมาก ทุกคนคือขั้นตอนของเราที่เราจะกรองน้ำ ใช้เองที่บ้านนะคะก็จะมีขั้นตอนแบบนี้1 2 3 4 5 6 7ตามนี้เลยอองก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เพราะว่า ตอนนี้คือรถไม่ไหวแล้วสภาพคือหนักมากไม่ใหญ่แน่นะวีทุกคนดูนะคะ นี่คือที่เราจะเอาไปทำที่กรองน้ำนะคะทุกคน นี่นะคะคือราคา คือกลับมาบ้านนะ คือหายใจไม่ออกเลยคือ หลังคาบ้านทุกคนเปลี่ยนสี บ้านของอองนะคะทำมา5ปี เอ้ยไม่ใช่ทำมา7ปีแล้ว แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีนกมีอะไรขึ้นไปทำรังนะคะ ไปคงไปขี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือแบบทำหลังคาบ้านเราแบบพังหมดเลย ตอนนี้ก็เรียกช่างมาดูนะคะ เดี๋ยวจะ ต้องทำหลังคาบ้านใหม่ทั้งหมด ไม่รู้จะเท่าไหร่ แล้วก็ทำฝ้าเพดานด้วยนะทุกคนดู ถึงขนาดต้องเอาตะ ไอเนี่ยไปครอบไว้อะเพื่อไม่ให้มันขึ้นไปอะโห เสียตังค์อีกแล้ว คนคะวันนี้นะคะอองก็จ้างช่างมา แล้วก็จะมาทำสีบ้าน สีหลังคาบ้านนะคะ เห็นไหมคะทุกคนมันจะหลังคาบ้านนะ มันจะเป็นแบบ เนี่ยแบบเนี้ยเป็นดำๆเป็นคราบๆแบบเนี้ย ช่างเขาก็จะต้องทำความสะอาดแล้วก็ขัด แล้วอองก็จะทาสีใหม่นะคะ นี่วันนี้ช่างก็มาทำงานให้แล้ว คือบ้านอะมันมีแต่บานนะทุกคนมันต้องดูแลบำรุงรักษาไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราไม่ทำอะมันก็สามารถเก่าได้แล้วก็ คือแบบไม่โอเคอะก็ต้องทำไปเรื่อยๆ สองนะคะของการทำหลังคานะคะ วันนี้เราก็ ทำปิดรอยรั่วนะคะ แล้วก็เอาขยะเอาเศษที่นกเข้าไปทำรังนะคะ ออกมา นี่เดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าตอนเสร็จเป็นยังไง ตอนนี้นะคะหลังคาของเราก็คือเป็นสีน้ำตาล แต่ว่าพอหลังจากที่เขาซ่อมบำรุงรักษาเสร็จแล้วนะคะอองก็จะเปลี่ยนเป็นสีเทาเข้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคน คนคะตอนนี้นะคะ ก็เป็นขั้นตอนทาสี ก็คือจะเก็บสีแล้วก็แบบฉีดโฟมไปแล้ววันนี้เราก็ฉีดโฟมอัดนะคะ แล้วก็เก็บสี เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขาจะทำอะไรแต่พวกนี้ได้ยินว่าแม่ช่างนะคะ จะเอารถมานะคะ คือเอารถเครนมาเพื่อที่จะอุดตามร่องน้ำนะคะ อุดทั้งรอบตัวบ้านเลย ซึ่งคนอ่ะเขาไม่สามารถไปทำได้ มันจะหล่นลงมานะคะ ตรงรอบๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้รถนะคะ ยกขึ้นไปแล้วก็อุดค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็ช่างมาบอกแล้วนะคะ ที่เขาทาอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือกันซึม คือเขาจะทากันซึมไว้นะคะ ก่อนที่เราจะลงสี เพราะไม่ทากันซึมนะคะ ก็คือ น้ำจะซึมเข้ามาแล้วก็จะทำให้น้ำรั่วหลังคารั่วได้นะคะ ขอให้ในการทำหลังคาครั้งนี้นะคะ ก็คือ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เพราะว่าเบื่อมากช่างที่เมืองไทยทุกคนคือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่ออง ทำแล้วก็ซ่อมหลังคานะคะ นี่ก็เป็นช่างคนที่ 3แล้วที่มาทำให้นะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูผลงานตอนเสร็จกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวเรื่อยๆนะคะทุกคน สามีนะคะ กลับมาบ้านทีไรนะคะ ไม่เคยอยู่นิ่งนะคะ ทำงานบ้านอองนั่นแหละคะอองก็จะนั่งค่ะ นั่งดูคุณสามีทำงานบ้านนะคะทำสวน นี่นะคะ นางก็ทำสวนไป งานไม่ใหญ่แน่นะวีตอนนี้นะคะเราก็ถึงขั้นต้องใช้รถยกนะคะ เพื่อที่จะมายกเพื่ออุดปิดรูนะคะ ที่นกแล้วก็ค้างคาวเข้าไปนะคะ ทุกคน ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด เพราะว่าตอนนี้หลังคาเรานะคะ เป็นแบบ นี่นะคะ เห็นไหมคะทุกคนตรงรอยแบบสีดำๆอ่ะเพราะว่ามันมีนกนะคะ เข้าไปทำรังแล้วก็มีค้างคาวนะคะ เข้าไปอยู่ก็เลยทำให้บ้านเรานะคะ เป็นรอยแล้วก็ไม่สวยนะคะ ปีนี้กลับมาบ้านนะคะ อองก็มา พัฒนาทำบ้านให้ดีขึ้นนะคะ ปีนี้เริ่มที่หลังคานะคะ ปีหน้านะคะ อองก็จะมาทำตัวสีบ้านใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะคะ เพราะว่าหลังคาอองจะเปลี่ยนสีด้วย อองจะไม่เอาสีนี้นะคะ อองก็จะเปลี่ยนเป็นสีใหม่นะคะ เพราะว่าสีน้ำตาลนะคะ คือดูแลยากมากทุกคน แล้วเชียงรายนะ มันมีหมอก มีน้ำค้าง มีอะไรอย่างเงี้ย พอสักพักหนึ่งนะคะ น้ำ คือสีบ้าน สีหลังคาบ้านก็เปลี่ยนไปนะคะ เป็นสีเทา อองก็เลยจะเปลี่ยนเป็นสีเทานะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีเทาเข้ม เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะคะ ว่าจะเป็นไงทุกคนจะออกมาสวยตามที่อองต้องการหรือเปล่า วันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะคะ ก็ยังอยู่ ในเรื่องของหลังคา เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นวันที่4นะคะ ทุกคน วันนี้ก็จะเป็นวัน พ่นสีนะคะ นี่คือสีที่อองเลือกคือสีเทาเข้ม อันนี้ก็จะลงรอบแรกนะคะ เห็นช่างเขาบอกว่าเขาต้องลงสองรอบ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง หลังคาที่บ้านเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนสวยมากเลย ก็เหลือแค่ทาสีบ้านนะคะ ปีหน้านะคะ อองกลับมาเมืองไทยอองก็จะมาทาสีบ้านนะคะ ตอนนี้นะคะ พอได้หลังคาใหม่นะคะ ก็สวยก็ดูดีขึ้นมาเลยทันทีนะคะ ก็ หลังจากที่เราทำที่กั้นนกแล้วก็สิ่งแปลกปลอมนะคะ ขึ้นไปใต้หลังคานะคะ ก็รู้สึกว่าแบบโล่งใจ ไป นิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่เขาทำจะสำเร็จหรือเปล่า หลังจากที่เราทำหลังคาเสร็จนะคะ วันนี้เราก็มีนัดช่างนะคะ มาดูสระว่ายน้ำนะคะ คือสระว่ายน้ำ แพงมาก แต่เราไม่ได้ใช้อะไรเลย แต่คือต้องมีค่าบำรุงรักษาคือเยอะมาก นี่นะคะ มีบ้านหลังใหญ่ก็ดูแลลำบากแล้วก็เสียตังค์เยอะมาก จะบอกให้ปีหนึ่งนะคะ ไม่ต่ำกว่า 200,000 ค่าบำรุงรักษานะคะ อันนี้คือแบบ 200,000 นี่คือแบบเบสิกเลยนะคะ ทุกคนเราก็มาซื้อของ เหมือนเดิมค่ะ กิจกรรมของเราก็คือช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้าน หลังจากที่ซื้อของเสร็จนะคะ เราก็มากินชาบูเหมือนเดิมค่ะ มากันทั้งบ้านเลย วันนี้องจะพาทุกคนมาเที่ยวไนท์พลาซ่าเชียงรายนะคะ คือไม่ได้มานานมากไนท์พลาซ่า มาเดินไนท์พลาซ่ากันทุกคนไม่ได้เดินมาหลายปีมาก ประมาณ 6-7 ปีได้ เดี๋ยวเรามาเดินซื้อของแล้วก็มาเดินเที่ยวกันนะคะ คือเขาหยุดไปตั้งแต่ช่วงโควิด แล้วตอนนี้กลับมาเปิดอีกแล้ว คึกคักเหมือนเดิมแล้ว เริ่มมีชาวต่างชาติละ ไนท์พลาซ่าเชียงราย ติ๊งหมุนเลยค่ะหลานสาวหมุนหนึ่งรอบ 1 2 3 ว้าว วันนี้มากับแม่กับหลานสาวนะคะ จ้าเดนหลานสาว <laughs> สวยมากเลยทุกคน จ้าเด คนเมื่อก่อนคืออลังการมากนะคะ ตรงนี้เป็นร้านคือแบบมีร้านเยอะแยะมากมาย แต่ตอนนี้กลับมานะคะ ก็คือมีร้านแต่ก็มีไม่เยอะมากนะคะ <laughs> หลานสาว แล้วก็ข้างในนะคะเขาก็จะขายเป็นพวกอาหารนะคะ เหมือนคล้ายๆกับ food court ก็คือให้เราซื้อแล้วก็มาทานได้มีหลาย ๆ ร้านนะคะ แล้วก็มีเพลงมีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูกัน นี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะคะ ว้าวทุกคนคือตอนนี้เชียงรายแต่งไฟสวยมากๆเลยค่ะ สวยทุกที่เลยตอนกลางคืนอ่ะ ว้าว ว้าว นี่คือแยกหอนาฬิกานะคะ คือสวยมากทุกคน มาเที่ยวเชียงรายกันเยอะๆนะคะ ร้านข้าวมันไก่ร้านนี้นะคะ อยู่ข้างหอนาฬิกาเลยทุกคน คือวิวดีมากใครที่มาเชียงรายนะคะ อย่าลืมมาแวะร้านนี้นะ เพราะว่าโซนหอนาฬิกานะคะ คนเชียงรายจะรู้ดีว่าเป็นศูนย์รวมแหล่งอาหารนะคะ ของกินเยอะมากๆ แนะนำเลยนะคะ ใครที่จะมาเที่ยวเชียงราย